สบายดีสวัสดีลุงป้านะสุขุมสุขคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับน้องแพรวคือเก่าเนาะอยู่ที่เที่ยงไห่เที่ยงนาคือเก่ามื้อนี้น้องแพรวกะสิมาเฮ็ด ข้าวปุ้นเนาะ มากินเที่ยง พ่อแม่เพิ่นก็ขึ้นมาแต่ เกี่ยวข้าวเนาะ เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวนี่พ่นเนาะเพราะว่ามื้อนี้ฮะมันคือแบบ จะมีฝนตกลงมาเพราะว่ามันอากาศครึ้ม บ่มีแดดบ่มีนายเนาะ น้องแพรวกะสิเฮ็ดข้าวปุ้นแบบลาวๆเนาะไปเบิ่งไปชมน้องกันเลยจ้าว่าสิหน้าตาของข้าวปุ้นนั่นสิเป็นแนวใด เรื่องน้องไปชมน้องกันเลยจ้าปลาลุง กาสิเป็นปลานิลที่ต้มมาแล้วเรียบร้อยเนาะ แล้วก็มี หมักพริกต้มโอ้โหน้ำมัน กระเจียกระจายเลยเฮากะสิมา ปรุงด้วย ปลาแล้วก็หมักพริกเนาะจ้าปลาลุงกะสิเป็นหมักพริกกับกระเทียมเนาะจ้า โอ้น้ำโคตรกระเด็น
มาใส่ตำ
บาดนี้ แม่เพิ่นกำลังสิเอาเนื้อปลา ลงไป บ่แม่นลงไปได้สะ เอาไปใส่ บ่อน โคกตำ โคกกะโคกกะแม่น เฮากะสิใจเอาแต่เนื้อมัน เอาก้างสิบ่ได้ได้เดี๋ยวมันติดคอ นี่ เนื้อปลาภูเขาจั๊วะ อันนี้ก็สิเป็นเนื้อปลาสิตำ ใส่กับหมักพริกกับ กระเทียมบ่ น้องแพรวก็ลืมแล้วเนาะ หอมหอม ปลาต้มแล้วโคตรหอม โอ้โหกลางเลยบักใหญ่นะ สำวี
หัวมันเอาไว้เด้อ
เอาละมั้ง อืม
เอาก่อน
เอาละ
เอาใส่ก่อน
เมื่อนี้บ่เป็น
เออเอาใส่แล้ว
เมื่อนี้บ่มีคุกปักแหว่งคุกปักแหว่งน้อยโพด วันนี้เราก็สิมาตำเนาะตำม่นๆแล้วก็เอาไปใส่ น้ำข้าวปุ้นบาดนี้ก็ต้มบาดนี้ ตำไปเรื่อยจนให้มันแหลกแหลกแอมแยบ บาดนี้ก็สิใส่พริกแกงเนาะจ้า นี่สีสันคือสีเผ็ด ตำบาดนี่ตำคั่วๆกันบาดนี่ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน เบิ่งไปเบิ่งมากะ ไปตากินเลย ไปชุบใส่ปากเลย หอม บาดนี้กะแม่เพิ่นก็ได้เอากะทิลงไปในหม้อเนาะ
เพื่อสิเจียว
เพื่อสิเจียว
เจียวเครื่อง
เจียวเครื่องไม่กินนี่แหละเนาะจ้า
เครื่องที่ตำเขาเด้
เครื่องที่ตามไม่กินนี่แหละโอ้หน้าตาเหมือนนม
สบายดีพี่น้องมันนี่ก็สิมาเห็ดข้าวปุ้นเนาะ เห็ดข้าวปุ้นแบบลาว
มืดๆเด้อมือนี่
กินเที่ยง หลังจากที่ขึ้นเกี่ยวข้าว
กะสิมาเจียวกันก่อนบัดนี้
มาเจียวเครื่องแกงอะไรที่เขาตำเมื่อกี้เนาะมีเนื้อปลาแล้วมีกระเทียมแล้วก็มีหมักพริก ให้มัน หอมๆก่อนแล้วจะ อันนั้นเนาะจะเทลงไป
จัง เทลงไปนี่อันนั้นบัด มื้อนี้กับบรรยากาศคือฝนสิตกนี่แหละ นี่เนาะหน้าตายังบ่ได้เฮ็ดแล้วก็ไปตะกินเลย หยบเหยียบหยบเหยียบไปตะกินแล้วเด้อบัดนี้ แมงกล้องสีเหลืองๆ ตัวจริงแดงๆเด้อจ้า บาดนี้กาสิทาเบิ่งตอนเทลงในน้ำเลยจ้าปลาลุง
ชิบมาบ่
อันนี้กาสิเป็น น้ำต้ม
ต้มปลา
น้ำต้มปลา บาดนี้ สิเป็นน้ำต้มปลาเนาะจ้าปลาลุง น้ำน้ำต้มปลากาปรุงเครื่องเรียบร้อยปรุงในหม้อเฮากามี ผงชูรสมีเกลือมีน้ำตาลปลาแดกหน่อยหนึ่ง แล้วก็มีตะไคร้ ตะไคร้แล้วก็มีหัวข่าแล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ หัวไชไคร้ แล้วก็ใส่ลูกชิ้นไปน้ำ เมื่อนี้มีก้อนเลือดพร้อม ใส่ลายมันพู ผู้อ่องต่องเนี่ยมาเลย น้ำดำๆนี่ก็คือน้ำปลาแดกด้วยจ้าป้าลุง นี่แม่เพิ่นกำลังสิใส่กะทิลงไปเนาะจ้าป้าลุง
ใส่เพื่อให้น้ำมันเข้มข้น
ใส่เพื่อให้น้ำมันเข้มข้นแล้วก็ น่ากินขึ้น ใส่ลงไปก็มีสีสันแล้วจากน้ำดำๆก็เป็นน้ำขาวๆแล้วบาดนี้ แล้วก็สิเท
เครื่องตำเครื่องแกง
เครื่องตำเครื่องแกงของมิกี้นี่แหละ
ที่ขั่วกินนี่เนาะ
ที่ขั่วมิกี้นี่ขั่วใส่กะทิอย่างดี กะทิช่องชั้น
ระวังตั้งปลาคาคอ
กลางปลาบ่ได้บ่ได้ตำใส่น้ำกันแล้ววะ หูสีอ้า เป็นตะกินยังบ่ทันสุกยังบ่ทันเห็นแล้วเป็นตะกินแล้ว มันก็ เทใส่วะนี่ สี แล้วก็คนวะนี่คนให้น้ำซุปมันเข้ากัน
ครับครับครับ
อืมกินนี่มีดอกคนกินสองถ้วย หรือสามถ้วย
เอามาเฮ้ยเสริมทางหลังเดี๋ยวคอยสิล่าง
หลังจากน้ำเปลี่ยนสีเนาะ แล้วเราก็สิใส่ก้อนเลือดลงไปเนาะ
เด็ก
ทางหลังก็เป็นสีขาวทางเทิงก็เป็นสีส้มๆแน่ เมื่อกี้นี้ยังเป็นสีดำอยู่เลยบัดนี้เปลี่ยนสีมาเป็น สีเหลืองๆส้มๆหน่อยหนึ่ง ดูสวยงาม
เลือดไก่เด้อ
เลือดไก่ เลือดไก่ เลือดไก่ใช้ยังแน่ มีกระเทียม
แม่นมีกระเทียม บ้านนี้ก็สิรอให้มันเดือดแล้วก็ไปกินแล้วมันนี่
เออ
อันนี้กินแทนข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงเพราะว่าข้าวเที่ยงว่ามันยังกิน ตอนนี้กาน้ำข้าวปุ้นกาซุปเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าป้าลุง
อยู่ในกับมี
อันนี้กาสีเป็น
ใส่ถ้วยนะไว้ลง
ข้าวปุ้น สี่โลเนาะจ้า อันนี้ก็สิเป็น เครื่องเครื่องกินกับหั่นแหละก็สิมีหมักถั่วแล้วก็มีผัก ผักกาดขาวแล้วก็มีผัก เสริม มีหมักพริกไว้กัดกับกะปิเนาะจ้า ตอนนี้กาข้าวปุ้นจะแล้วเรียบร้อยแล้วนะจ้าเพิ่งถ้วยนะสะพร สัมสลัดเพิ่งสวยน้องแพรว
สบายดีพี่น้อง หิวหิว
คือมันยังสักอย่าง
คนอยู่นี่
น้องแพรวก็เอาถ้วยน้อยเพราะว่า
นั่งกินอยู่นี่แหละค่ะกันไปสิ
ชิม
มันยังห่อนเนาะ
ชิมแล้วชิมกระปุ้นจะชิมลูกชิ้นก่อน ชิมลูกชิ้นก็แซ่บแล้ว
ใช้สั่งยังนะคือกินแบบ ยังห่อนความเดียวว่า แต่ว่าหิว
กินได้แล้วเจ๊
ทำให้ ห่อนหอมเลย
บายนี้น้องแพรวกะสิบไดกินให้เบิ่งเนาะจ้าป้าลุง คลิปนี้กะไพ่มากค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้น้องแพรวหน่อยเด้อเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่น้องแพรวลงเนาะจ้า คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีจ้าป้าลุง